สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าอ้อยนะคะ มาแนะนำขั้นตอนการดูแลผิวตอนกลางคืนก่อนนอนกันดีกว่านะคะ เพราะหลาย ๆ ท่านบอกว่าตอนกลับมาถึงบ้านปุ๊บอาบน้ำล้างหน้าแล้วก็สลบเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วค่ะ ขออนุญาตแนะนำอย่างนี้นะคะว่ากลางคืนก่อนนอนเราควรจะมีการดูแลผิวเป็นพิเศษเพราะอะไร เพราะว่าช่วงเวลากลางคืนก่อนนอนนะคะ เป็นช่วงที่เวลาผิวเราฟื้นฟูและซ่อมแซมได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นการทาครีมบำรุงใดๆลงไปก็ตามนะคะ ควรจะทาให้ถูกต้องถูกวิธีถูกขั้นตอน เราจะได้แก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดนะคะ เวลากลางคืนนะคะ4ทุ่มถึงตีสองเป็นช่วงเวลาที่ผิวเราพักผ่อนนอนหลับได้อย่างเต็มที่ ทาครีมบำรุงเพื่อแก้ไขปัญหาจุดปัญหาของตัวเราเองนะคะ เรามีปัญหาอะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ ถ้าเราทาถูกวิธีนะคะ ผลที่ได้มันก็จะเกิน 100% เลยทีเดียวนะ วันนี้เรามาขออนุญาตแนะนำขั้นตอนในการดูแลผิวแบบป้าอ้อยกันดีกว่านะคะ ว่ากลางคืนก่อนนอนเราจะใช้บำรุงกันอย่างไรนะคะ สิ่งแรกเลยค่ะ สิ่งที่แนะนำนะคะคือ 1ล้างหน้าค่ะ กลับถึงบ้านนะคะใช้ Makeup Remover ใช้ Cleansing Milk Cleansing Water ก็ได้นะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวหน้าก่อนที่จะไปล้างโฟมล้างหน้าทำไมถึงต้องใช้ Cleansing อย่างนี้ในเมื่อเราอ่ะไม่ได้แต่งหน้า เพราะอะไรถึงต้องใช้ค่ะ Cleansing Water Cleansing Milk Makeup Remover พวกนี้นะคะ เขาสามารถที่จะเช็ดนะคะ สิ่งสกปรกฝุ่นละออง แป้งนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ ครีมกันแดดที่เราทาที่มีค่า SPF ต่างๆ ที่อยู่บนผิวเราควรจะล้างให้สะอาดหมดจดนะคะ ต้องล้างให้สะอาดหมดจดค่ะ พวกค่ากันแดดนะคะ เพราะว่าถ้าตกค้างใต้ผิวนะคะ จะมีปัญหาเรื่องผิวอุดตัน เป็นสิวได้ง่าย สิวอุดตันได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าการใช้ cleanser นะคะ ไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าค่ะ คุณสามารถที่จะใช้ remover cleansing water cleansing milk ต่างๆ เช็ดก่อนแล้วไปตามด้วยล้างด้วยโฟมล้างหน้า เพื่อผิวสะอาดหมดจด พอล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ในระหว่างสัปดาห์แนะนำให้มีการสครับหน้านะคะ สัปดาห์หนึ่งควรมีการสครับ 2-3 ครั้งพร้อมกับมาร์กหน้าเพราะอะไร เป็นการผลัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพแล้วให้หลุดออก เป็นการลดการอุดตันของรูขุมขนนะคะ ในระหว่างสัปดาห์เราไปเจอมลภาวะมลพิษต่างๆนะคะ เกาะตามรูขุมขน ทิ้งไว้นานๆอาจจะเกิดทำให้เป็นสิวอุดตันหรือสิวเซียนได้นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรมีการสครับเพื่อผลัดเซลล์นะคะ ให้หลุดลอกออกทำให้รูขุมขนเราสะอาดพอรูขุมขนสะอาดเสร็จปุ๊บคุณทาบำรุงใดๆก็จะได้ผลเต็ม 100% นะคะ สครับเสร็จนะคะในระหว่างสัปดาห์เนาะในทุกๆวันทุกๆคืนหลังจากล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยโทนเนอร์โลชั่นหรือน้ำตบนะคะโทนเนอร์โลชั่นหรือน้ำตบ ช่วยเรื่องอะไรเขาจะช่วยในเรื่องของการปรับ การเตรียมผิวเพื่อที่จะทำให้ผิวเราเข้าสู่ขั้นตอนการบำรุงนั่นเองนะคะ หลังจากลงโทนเนอร์หรือลงน้ำตบเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปลงด้วยอะไรนะคะ essence เซรั่มนะคะ อันไหนเนื้อใสกว่าให้ลงอันนั้นก่อน บางคนลงทั้ง essence ลงทั้งเซรั่มไม่ผิดค่ะ ลงได้เลยนะคะ ดูว่าเนื้ออันไหนใสกว่าให้ลงก่อนนะคะ ตามด้วย eye cream eye cream นี่ขาดไม่ได้นะคะ เช้าเย็นต้องลง eye cream เนาะ eye cream ค่ะช่วยซ่อมแซมส่วนที่ สูญเสียใต้ดวงตารอบดวงตานะคะ เพราะเนื่องจากว่าเราใช้สายตา เราไปเจอมลพิษมลภาวะ เราใต้ตาเราอาจจะเกิดริ้วรอยนะคะ เกิดตีนกาได้ง่าย เพราะฉะนั้น eye cream มีส่วนสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่ารอบดวงตาเป็นอะไรที่บอบบางมากๆ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามนะคะ บางคนอาจจะทาบำรุงแต่ว่าลืมทา eye cream เพราะว่าริ้วรอยถ้าเกิดแล้วจะรักษายากมากๆ เพราะฉะนั้นป้องกันไว้ดีกว่านะคะ หรือใครที่มีริ้วรอยอยู่แล้วก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการบำรุงผิวนะคะ คนที่ผิวผสมค่อนข้างมันก็แนะนำให้ใช้เป็น moisture นะคะ เป็นเช่นเป็น emulsion ต่างๆ เป็นมอยเจอไรเซอร์ต่างๆนะคะ ถ้าคนที่ผิวค่อนข้างแห้งก็สามารถที่จะลงได้ทั้ง2อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น moisture ด้วยครีมเข้มข้นได้ด้วยนะคะ ปัจจุบันนะคะวิวัฒนาการทันสมัยขึ้นนะคะ คนผิวหน้ามันก็สามารถที่จะใช้ครีมบำรุงได้แล้วนะบำรุงเลือกสำหรับผิวหน้าค่อนข้างมันนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีครีมบำรุงสำหรับผิวหน้าค่อนข้างมัน เพราะฉะนั้นเลือกผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับผิวนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ควรจะมีการทาลิปบาล์มลิปบำรุงหรือลิปมาสก์ก่อนนอน เพื่อทำให้ริมฝีปากเราไม่แห้งเนาะแค่นี้เองค่ะกลางคืนก่อนนอนนะคะ ถ้าทาและดูแลผิวอย่างถูกวิธีผิวหน้าเราตื่นมาตอนเช้า ก็จะได้ผลเต็ม 100% อย่างเช่น คนที่ผิวหน้ามีเรื่องผิวเป็นกระเป็นฝ้าจุดด่างดำก็ใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสีผิวกระจ่างใส คนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหย่อนชอคอยก็สามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยยกกระชับหรือลิฟต์หน้า แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ ขาดไม่ได้เลยคืออย่าลืมทาหน้าและทาคอด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาหน้าสวยคอก็จะได้สวยไปด้วยนะคะ วันนี้ป้าอ้อยฝากคลิปไว้สำหรับการดูแลผิวตอนกลางคืนแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมีมาเรื่อยๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ